สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Tang ในรายการ Com Mee Dee by Kru Tang เช่นเดิมนะคะ แล้ววันนี้ครูจะมาในเนื้อหาวิชาอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเรื่องการสร้าง คิว อาร์ Code วันนี้ครูจะพาเด็กๆสร้าง คิว อาร์ Code นะคะ ให้ไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ จากนั้นพิมพ์ตรงค้นหาว่าสร้าง คิว อาร์ Code ฟรีนะคะ กด Enter อ่ะก็จะเจอแบบนี้ให้คลิกอันแรกนะคะ แล้วก็จะมาหน้าเว็บไซต์ของ คิว อาร์ Code นะคะ หรือเราจะพิมพ์ที่ข้างบนเลยตรง ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท คิว อาร์ โค้ด ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ข้างบนสีแดงๆตรงนี้จะเป็นรูปแบบของ คิว อาร์ Code ที่เราจะสร้างต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีสีให้เราเลือกสีข้อความสีพื้นหลังนะคะ เราสามารถเลือกโลโก้มาแทรกได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นตรงนี้ระบุ ยู อาร์ แอล ให้เราไป copy ยู อาร์ แอล ที่เราจะเอามาทำเป็น คิว อาร์ Code นะคะ นี้ในที่นี้ครูจะเอาจาก Facebook นะคะ หรือว่าเพจเราก็ได้นะคะ คลิกข้างบนนะคะ ตรง ยู อาร์ แอล copy แล้วมาวางที่ช่องระบุ ยู อาร์ แอล นะคะ จากนั้นกดสร้าง คิว อาร์ Code อ่า ข้างๆก็จะเปลี่ยนรูป คิว อาร์ Code ให้เราอัตโนมัติ แล้วกดไฟล์ พี เอ็น จี ก็จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ลงเครื่องนะคะ ไฟล์รูปภาพนะคะ ไปดูตัวอย่างของ คิว อาร์ Code เมื่อกี้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ที่อยู่ตรงตรงกลางที่เราได้แทรกเข้าไปนะคะ อีกอันนึงครูจะพาเด็กๆสร้าง คิว อาร์ Code ที่เป็นไฟล์เอกสารนะคะ ให้ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเราได้ อ่านไฟล์เอกสารที่เราจะแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ ไปที่ Google เช่นเดิมค่ะ แล้วไปที่มุมขวาบนตรงปุ่มเก้าปุ่มตรงนี้นะคะ เลือกเมนู Drive นะคะ ซึ่งเป็น Google Drive นั่นเองที่เก็บข้อมูลของเรานะคะ แล้วให้เราไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการ คลิกขวา แล้วไปคำที่ไปคำว่าแชร์หรือว่ารับลิงก์ก็ได้ค่ะ จากนั้นกดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วไปที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเลือกอ่าตรงระบุ ยู อาร์ แอล นะคะ วาง วางลิงก์เมื่อกี้ที่เราก๊อปมานะคะ หรือจะกด คอนโทรล วี ในคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ เป็นการวางนะคะ แล้วกดคำว่าสร้าง คิว อาร์ Code เหมือนเดิมค่ะ ข้างๆก็จะเปลี่ยน คิว อาร์ Code ให้เราเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ไฟล์ พี เอ็น จี เช่นเดิมนะคะ ก็จะโหลดลงเครื่อง นี่ค่ะ ก็คือ คิว อาร์ Code ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ แล้วเราไปดูไฟล์ที่เราได้โหลดลงเมื่อกี้มี สอง ไฟล์ ก็คือ คิว อาร์ Code ที่สร้างใน Facebook กับ คิว อาร์ Code ที่สร้างใน Drive นะคะ เราสามารถ เปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้นะคะ โดยการคลิกขวาแล้วไปเลือกที่ Rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อแล้วก็พิมพ์ชื่อ คิว อาร์ Code ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้แค่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปแล้วใครมีข้อสงสัยสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาตอบให้ ก่อนจากกันวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ Kru Tang กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ